สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย เจอกันอีกแล้วจ้ากับน้องสะใภ้สวีเดน มื้อนี้ก็มีอัน <coughs> ตำซั่วพี่น้อง ตำซั่ว ตำซั่วพี่น้องเอ้ย ตำซั่วยั่วๆ จ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว ตำซั่วตำมั่วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แบบสุดยอด ไม่ได้กินนานแล้วจ้า พี่น้องป้องปายเอ้ย อุ้ย สุดยอด สุดยอด ความแซ่บ แซ่บ แซ่บ พี่น้อง ตำซั่ว ตำมั่ว ตำมั่วไป แล้วก็มีอันปลาแซลมอน พี่น้องเอ๋ย ปลาแซลมอนยั่วๆ จ้า พี่น้องป้องปาย แล้วก็มีข้าวปุ้น มีกุ้ง แล้วก็มีผัก แล้วก็มีหน่อไม้ พี่น้องเอ๋ย ยั่วๆ จ้า พี่น้องป้องปาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กดซับสไครบ์ให้น้องสะใภ้สวีเดนนี่เด้อจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว น้องสะใภ้สวีเดน <laughs> หลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดนนะพี่น้อง พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็ยั่วๆ จ้ะพี่น้องป้องปาย มา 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 มากินตำซั่วตำมั่วนำกันเด้อจ้ะพี่น้องป้องปาย <coughs> ฝากคนเข้ามาใหม่นี่เด้อจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้น้องสะใภ้สวีเดนนะเด้อจ้า สะใภ้สวีเดนสู้สวีเดน เอ้ย สู้งานจ้า พี่น้องป้องปาย เว้าผิดเว้าถูกก็อย่าลืมมันให้กำลังใจกันเด้อจ้า <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอก เม้ามอยไปนำกินไปนำเด้อจ้าพี่น้องป้องปาย สุดยอดพี่น้อง ก็มีปลาแซลมอน แบบว่าข้อยบ่ค่อยได้กินเด้พี่น้อง ปลาแซลมอน นานๆ จะกินทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นปลาดิบนะพี่น้องป้องปาย แล้วก็มีกุ้งลวกพี่น้อง ยั่วๆ แล้วก็มีขนมจีน ผักก็มีกะหล่ำ ก็มีหน่อไม้ แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องป้องปาย บ่ได้ไปอันร้านไทยพี่น้อง แล้วก็มีอันตำซั่วใส่อันหน่อไม้ ใส่แครอทเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ จ้ะพี่น้องป้องปาย ขนมจีน ซิมมันก่อน สุดยอดความแซ่บพี่น้อง มา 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 กินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อยาก บ่ได้กินมาโดนแล้วเด้อพี่น้อง สุดยอด มื้อนี้ก็ขอใช้มือเด้อจ้ะพี่น้อง ตำใส่บักขามเปียกพี่น้อง ทั้งบักขามเปียกทั้งบักนาว ตำใส่อันนำ มั่วไอ้หน่อไม้ แล้วก็มีอันหมูยอให้พี่น้อง สุดยอดเนาะ ปลาแซลมอน ลองกินเบิ่งพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นทรงใดพี่น้อง ข้อยเคยกินแต่อันปลาแซลมอนรมควันพี่น้อง บ่ค่อยได้กินดิบดอกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสิลองกินเบิ่งเป็นรสชาติมันพี่น้อง ก็แซ่บอยู่พี่น้อง เป็นรสชาติหวานๆ พี่น้อง แซลมอน นานๆ กินทีพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ พี่น้องเขากินพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยลองกินเบิ่งนะพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง เฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ตำหยังก็ซ่าง ตำใส่บักขามเปียกนำเด้อพี่น้อง แซ่บ ตำใส่บักขามเปียก แซ่บเนาะ กุ้งเนาะ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กุ้งลวก มา มาพี่น้องเอ้ย คึดอยากนะพี่น้อง คึดอยากพี่น้อง หายหน้าหายตาไปโดนพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้เฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้อง มีแต่ผักกะหล่ำพี่น้อง แซ่บ แซ่บนี่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง เลียไม้เลียมือพี่น้อง คือสิแซ่บ คือแซ่บแฮงเนาะ ตั้งกล้องบ่ค่อยเห็นเนาะ อากาศก็ดีเด้พี่น้อง ข้างนอก แดดดี กุ้งเนาะ สุดยอดพี่น้อง ปลาแซลมอนพี่น้องเอ้ย เทิงบักนาว เทิงบักขามพี่น้อง หอมแดง นี่ครับ สุดยอด แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย แม่นเว้าเล่นนะเนาะ สุดยอดความเผ็ดพี่น้อง ตำใส่หมูยอพี่น้องเอ้ย รวมมิตรฮิตฮอต สุดยอด พี่น้อง สมอยากอีหลีพี่น้องเอ้ย สมอยาก สมอยากปลาแซลมอนเลยพี่น้อง มาเนี่ย สุดยอด สุดยอดพี่น้อง แซ่บ น้องเอ้ย ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้ใช้มือโดนแล้วเด้อพี่น้อง สุดยอด ปลาแซลมอนขนมจีนพี่น้อง ตำซั่วตำมั่วไป ปลาแซลมอนก็หวานๆ อยู่พี่น้อง หวานๆ เข้ากันดีพี่น้อง แซ่บ สุดยอดความแซ่บเนาะ มา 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 มากินนำกันมาจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี ต้องเผ็ดพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด กุ้ง ก็แบบง่ายบ่หลงหลาย สุดยอด สมอยากเลยพี่น้อง ไปกินโดนแล้วพี่น้อง 2 อาทิตย์ได้พี่น้อง ไปกินกัน มื้อวานมื้อก่อนตำแจ่ววันเสาร์ วันอาทิตย์บ่ผิด บ่ได้เฮ็ดคลิปลง แม่ย่ามาพี่น้องเอ้ย แม่ย่าข่อยมันโบราณพี่น้องเอ้ย ไม่ได้สิ ละหมาดพี่น้อง บ่ให้เล่นโทรศัพท์อยู่พี่น้อง แล้วบ่คือหมู่อะ บ่มีมารยาทเลย ย่าข่อยหัวโบราณก่อนพี่น้อง บ่มักออกกล้องพี่น้อง แม่ย่าหัวโบราณ คันพาไปซื้อกับข้าวพี่น้อง สิไปถ่ายวิดีโอนี่บ่ได้เด้อพี่น้อง ขนาดข้อยบอกว่า เฮ็ดกับข้าว เวลาเฮ็ด ลืมใส่นู่นใส่นี่ ไปเบิ่งในยูทูบ อุ้ย เพิ่นว่า โอ้ย ไปฟังยูทูบมันบ่แม่น เพิ่นว่ามันผิดสูตร เพิ่นว่า โอ้ย ข้อยก็เลยว่า โอ้ย ข้อยเบิ่งอาหารไทย ข้อยก็ฮู้อยู่ว่ามันใส่หยัง บางเทื่อข้อยก็ลืมพี่น้อง ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เถียงกับแม่ย่า แม่ย่าบ่ปากเนาะ นี่ล่ะเขาเอิ้นมันบ่มักยูทูบ บ่มักเข้ากล้อง เคยถามว่า ซื้อลอตเตอรี่ให้ย่าเนาะ นานแล้วพี่น้อง คันแม่ย่าถืกเลข ออกโทรทัศน์สิเฮ็ดจั่งใด โอ้ย เขาบ่ไปดอกออกโทรทัศน์ เพิ่นว่า โอ้ย ถืกเลข ข้อยสมมุตินะ ซื้อลอตเตอรี่ให้ย่า ปีใหม่หรือวันเกิดเนี่ย จำบ่ได้โดนแล้วพี่น้อง ก็เลยบอกว่าขอให้ย่าได้ออกโทรทัศน์มา เอาสิได้เงินเนาะ คันรางวัลที่ 1 เนาะ ออกโทรทัศน์เด้อ โอ้ย เขาบ่ไป ถึงถืกข้อยก็บ่ไป ข้อยบ่ออกโทรทัศน์ เพิ่นว่า โอ้ย แต่แม่นลาวคักเนาะพี่น้อง แม่ย่าข้อยแต่แม่นลาวบ่มักโซเชียลคักพี่น้อง คันไปซื้อกับข้าวบ่ได้ถ่ายวิดีโอจักคลิปพี่น้อง ไปทุกเสาร์อาทิตย์พี่น้อง เอาทุกวันอาทิตย์ ไปซื้อกับข้าวอะ บ่เคยถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งจักเทื่อ มันซื้ออิหยังมาเบิดเทื่อละ 2,000 3,000 เนาะ ของใช้ในบ้าน ไปกับย่า บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มะเขือพี่น้อง เปรี้ยวๆ หวานๆ พี่น้อง สุดยอดพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องสะใภ้สวีเดนด้วยเด้อจ้า สิกินต่อพี่น้อง คันเฮ็ดคลิปยาวหลายมันสิโหลดบ่ได้พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องสะใภ้สวีเดนด้วยเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ